เอฟซีครับก็สวดมนต์ก่อนนอนกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต,ตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอระหังสัมมาสัมพุทโทธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาทเทมิ สวากาโตพคะวตาธมโมธัมมังนามาซามิสุปฏิปโนพระขวาวโตสาวะกะสังโคสังคังนามามิสาธุข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษาข้าพเจ้าขอจงปกปักรักษาข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเขอให้มีแต่สิ่งดีๆทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประกาศจา